สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปเจาะลึกทุกโมเมนต์ที่เกิดขึ้นใน CONCERT Deadline ของ BLACKPINK ที่โกยาง เมื่อวันที่ 5-6 กรกฎาคมที่ผ่านมา บอกเลยว่าทั้งน่ารัก ทั้งเดือด ทั้งดราม่า ครบ ใครที่ไม่ได้ไปดูเอง หรือดูแล้วยังงงว่ามีดราม่าโผล่มาได้ยังไง มาครับ คลิปนี้ผมจะเมาให้ฟัง BLACKPINK กับ CONCERT Deadline ที่จัดขึ้นใน Goyang Stadium บอกเลยว่างานนี้ไม่ธรรมดานะ เพราะแค่ 2 วัน คนดูทะลุ 78,000 คนไปเลยจ้า คือแบบ โอ้โห แม่เจ้า ยอดคนดูขนาดนี้ไม่ใช่เล่นๆ CONCERT ใหญ่บางที่ยังทำไม่ได้ขนาดนี้เลย แฟนๆ มากันจากทั่วทุกสารทิศ ทั้งเกาหลีเอง ทั้งต่างประเทศ เสียงกรี๊ดก็ดังแบบสะเทือนไป 3 จังหวัดอะ <laughs> ปรากฏการณ์แรกเลยที่สื่อทั่วโลกนำเสนอข่าว คือทั่วโลกจริง ๆ นะครับ ถ้าเปิดไปหัวข้อข่าวบันเทิงเกือบทุกประเทศ ต้องพูดถึงโมเมนต์นี้ กับปรากฏการณ์คนดังล้นคอน BLACKPINK Deadline สุดฮอตจนเหล่าคนดังแห่เชียร์ คือผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้ ไปย้อนดูได้ครับ คือแบบ โอ้โห คนดังกว่า100ชีวิตที่เข้าชมคอน BLACKPINK และมีทุกวงการ ทั้งนักแสดงชื่อดัง ดารา ไอดอล และเซเลบที่เรารู้จักกันดี คือความดังของสาวๆเนี่ยบอกเลยว่า รันไปทุกวงการเลยครับ ปรากฏการณ์ต่อมานอกจากจะสร้างความปลื้มปริ่มหัวใจให้กับแฟนๆ K-POP แล้ว กับการปรากฏตัวของ J-Hope BTS ที่เข้าชม CONCERT ของสาวๆ แต่ก็มีชาวเน็ตสงสัยหนักมากเช่นเดียวกันว่า J-Hope มาชม CONCERT นี้ เพราะสาวคนไหนใน BLACKPINK ใครล่ะที่เชิญ J-Hope มา เจนนี่ จีซู ลิซ่า หรือโรเซ่ ชาวเน็ตบางคนแสดงความคิดเห็นว่า J-Hope มาเพราะเจนนี่แน่ๆเลย เพราะ VBTS เคยคบกับเจนนี่ ผมอ่านแล้ว อ้าวแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอ <laughs> ในขณะที่บางคนก็พูดว่า J-Hope มาเพราะโรเซ่แน่ๆ เพราะเมื่อนานมาแล้วเคยมีข่าวลือว่าทั้งคู่เคยออกเดทด้วยกัน คือบอกตามตรงข่าวนี้ผมจำไม่ได้แล้ว และด้วยความสงสัยของผมว่า เอ๊ะ มันจริงเหรอวะ เลยไป search ใน Google เออ มันเคยมีข่าวนี้จริง ๆ ครับทุกคน ตั้งแต่ปี 2022 อ่ะ แต่สรุปสุดท้ายก็มีการออกมายืนยันแล้วว่าไม่เป็นความจริง ชาวเน็ตบอกคนบอกว่า J-Hope มาเพราะลิซ่าอยู่แล้ว เพราะ J-Hope ชอบเพลง New Woman ของลิซ่าที่featuring กับโรซาเลีย ถึงขนาดเคยแนะนำให้แฟนๆ ไปฟังเพลงนี้ด้วยนะ แล้วดูลีลาการโยกหัวตอนลิซ่าขึ้นแสดงเพลงนี้ โอ้โห คือพี่แกอินมาก น่าจะมาเพราะอยากชมการแสดงเพลงนี้แบบสดๆ นั่นแหละครับ นอกจากนี้ครับชาวเน็ตยังบอกว่า J-Hope มาเพราะจีซูจริงแท้แน่นอน เพราะมีคนแอบเห็นว่าผู้จัดการของเขาถือถุงแบรนด์บลิซูแบรนด์ของจีซูซะด้วย ชาวเน็ตเลยเมาส์สนั่นว่าจีซูชวนเจโฮปมาหรือเปล่า จากหลายความคิดเห็นผมได้ไปหาข้อมูลมาครับ จากแหล่งข่าวของสื่อต่างประเทศ มีการระบุถึงทฤษฎีจีซูชวนเจโฮปมามากที่สุด คือแบบนี้ครับ เพราะมีคนตาดีไปเห็นผู้จัดการของเจโฮปถือถุงช้อปปิ้งจากแบรนด์บลิซูแบรนด์ของจีซูเนี่ยแหละ งานนี้แฟนๆเลยต้องคำถามกันใหญ่เลยว่า เอ๊ะ จีซูกับเจโฮปสนิทกันเหรอ กลายเป็นหัวข้อที่ถูกพูดถึงกันเยอะมากในโซเชียล แล้วสื่อต่างประเทศนะ ก็มีการเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่า ข่าวลือนี้แพร่กระจายไปทั่ว เมื่อแฟนๆ สังเกตเห็นผู้จัดการของ J-Hope ถือถุงช้อปปิ้งจากแบรนด์บลิซูแบรนด์ส่วนตัวของจีซู แฟนๆ ตั้งคำถามกันว่าไอดอลชื่อดังทั้งสองคนมีความสัมพันธ์ส่วนตัวกันหรือไม่ จีซูกับเจโฮปเป็นเพื่อนกันหรือเปล่า กลายเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจอย่างรวดเร็ว แม้ว่าทั้งคู่จะยังไม่ได้ยืนยันความสัมพันธ์ส่วนตัว แต่การที่เห็นสมาชิก BTS เข้าร่วม CONCERT ของ BLACKPINK ก็เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายสำหรับทุกคน ปรากฏการณ์ต่อมาถูกพูดถึงมากมายเช่นเดียวกันครับสำหรับโซนแขก VIP ของลิซ่าที่แฟนๆ ต่างบอกว่าเป็นโซน visual โซนหน้าตาดีที่ทำให้สาวๆ ถึงกับวิญญาณหลุดออกจากร่าง ถ้าใครได้แอบส่องโซน VIP แขกของลิซ่า คือแบบต้องบอกเลยว่านี่มันไม่ใช่โซนธรรมดา แต่มันคือโซนรวมคนหล่อระดับวงการ ถ้าสาวๆ เดินเข้ามาแถวนี้ มีสิทธิ์เข่าอ่อน หน้ามืด หายใจติดขัด เพราะทุกคนในโซนนี้คือเทพเจ้าความหน้าตาดี ซูโฮ เอ็กโซ โอป้าผู้อบอุ่น หน้าตาหล่อเนียนใสกริบเหมือนเพิ่งออกมาจากตู้แช่ whitening ตาเป็นประกายแค่ยิ้มก็สว่างทั่วโกยาง ซึงฮุนวินเนอร์ สายแฟชั่นตัวจริง ท่า pose ท่าเต้น ไม่มีใครซ้ำคือนั่งดู CONCERT แต่เหมือนกำลังถ่ายแมกกาซีน Vogue อยู่ข้างเวที <laughs> ฮงซอกเพนตากอน สายกล้ามแน่นมาก หล่อคม ออร่าผู้ชาย clean clean ใส่เสื้อเชิ้ตยังดูเหมือนถอดเสื้ออยู่ โอ้ย สาวๆ เห็นใจละลายแน่นอน เคนตาโร่ พระเอกจากญี่ปุ่น หนุ่มญี่ปุ่นสุดละมุน เห็นหน้าแล้วเหมือนเปิดซีรีส์ญี่ปุ่นอยู่ สดใสจนอยากหิ้วกลับบ้านไปทำมูจิกินด้วยกัน ลีซูฮายอก หล่อแบบพรีเมียม เสน่ห์ร้ายเงียบ ยืนเฉยๆก็ดูเหมือนในแบบโฆษณาน้ำหอม พอหัวเราะแล้วคือใจสั่นเซเว่นทีนมินกายู หนุ่มหล่อสูงยาว ขายาวถึงกรุงเทพ สาวๆ มองแล้วใจเต้นระส่ำ จองฮัน หน้าหวานสไตล์เจ้าชาย ดีเอทคูคูคมคมๆ เดินผ่านกล้องที แฟนคลับสะอื้นกันเป็นแถว และทั่วทั้งคอนมีโซนไหนให้มากกว่านี้อีกไหมครับ โซนนี้มันไม่ใช่โซน VIP ธรรมดา รวมทุกออร่าขั้นสุด ใครเดินเข้าไปต้องพกเครื่องช่วยหายใจ อีกหนึ่งปรากฏการณ์สำหรับคนดังเข้าชม CONCERT ครั้งนี้หนีไม่พ้น การที่ซุปตาร์อย่างลีมินโฮ เข้าชม CONCERT BLACKPINK ซึ่งได้รับความสนใจไปทั่วโลกครับ
ต่อกันด้วยปรากฏการณ์โดยตรงที่สาวๆ เจอกันบ้าง
ลิซ่าโยนตุ๊กตาลาบูบู วินาทีที่ลิซ่าจับตุ๊กตาที่แฟนๆ โยนมา แล้วเธอโยนกลับให้กับผู้ชมล่างเวที มีเสียงลือกันว่าอาจมี Hidden Camera ในตุ๊กตา คือแอบติดกล้องมานั่นเองครับ ปรากฏการณ์นี้ทำให้ลิซ่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นการกระทำที่ไม่ให้เกียรติแฟนๆ แต่ก็มีคนเข้าใจว่าเธอทำเพื่อความปลอดภัยบนเวที ซึ่งเรื่องนี้ผมอยากถามพวกที่ว่าลิซ่าว่าเธอไม่ให้เกียรติแฟนๆ แล้วแฟนๆ ให้เกียรติศิลปินบ้างไหมครับ การโยนสิ่งของขึ้นบนเวทีเป็นสิ่งที่อันตรายมากครับ โดยเฉพาะเวลาที่ศิลปินทำการแสดงอยู่นะครับ ต่อมาเรื่องชุดของลิซ่าที่ CONCERT ที่โกยาง ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าที่แฟนๆ และชาวเน็ตพูดถึงกันไม่น้อยเลยนะ โดยหลายคนเห็นว่าเสื้อผ้าที่ลิซ่าใส่ในบางช่วง ดูเซ็กซี่และเปิดเผยมากเกินไป จนทำให้เกิดกระแสวิจารณ์ว่าชุดนั้นไม่เหมาะสม แต่ในทางกลับกัน ก็มีแฟนคลับจำนวนมากที่ชื่นชมความมั่นใจ และการโชว์สเต็ปสุดปังของลิซ่า พร้อมบอกว่านี่คือสไตล์ของเธอ และเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นศิลปินที่กล้าแสดงออกอย่างเต็มที่ อีกประเด็นนั้นก็คือ CONCERT ที่โกยางนี่ลิซ่าสวยมาก สวยจนขนาดสื่อทั่วโลกเขียนถึงกันเพียบเลยนะ หลายสำนักข่าวพาดหัวแบบจัดเต็มว่า ทั้งการแต่งหน้าทรงผมและลุคแฟชั่นที่ใส่บนเวที นี่แหละคือไอคอนแฟชั่นตัวจริง ต่อกันด้วยประเด็นดราม่าของเจนนี่ เจ้าตัวเหวี่ยงสตาฟกลางเวที CONCERT เหตุเพราะเชือกรองเท้าหลุด โอเค เรื่องนี้มันเริ่มต้นจากคลิปสั้นๆ ที่กลายเป็นไวรัลในโซเชียล มีแฟนๆ ถ่ายช่วงที่ JENNIE BLACKPINK กำลังขึ้นเวที CONCERT ที่โกยาง แล้วในตอนนั้นเชือกรองเท้าของเธอหลุด เลยต้องหยุดกลางโชว์เพื่อผูกเชือกรองเท้าใหม่ แต่ด้วยมุมกล้องและการจับภาพทำให้บางคนในโซเชียลรู้สึกว่าเจนนี่ดูเหมือนจะมีท่าทางหงุดหงิดหรือเหวี่ยงสตาฟที่อยู่ใกล้ๆ ซึ่งก็เลยเกิดดราม่าขึ้น มีคนตั้งคำถามว่าเธอควรจะควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่านี้ ในงานใหญ่ขนาดนี้ อย่างไรก็ตาม แฟนๆ หลายคนออกมาปกป้องเจนนี่บอกว่าคลิปนั้นตัดมุมที่ดูไม่เต็ม และการที่เธอหงุดหงิดนิดหน่อย ก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะการแสดงสดมีความกดดันสูงมาก ส่วนสตาฟเองก็เข้าใจและดูแลกันดีในเบื้องหลังครับ อีกประเด็นคือ หลังคอนที่โกยาง JENNIE BLACKPINK กับนักว่ายน้ำชื่อดังฮาวังซอนอู มีโมเมนต์น่ารักหลังเวที แฟนๆ เลยคิดว่าอาจจะมีอะไรพิเศษนะ เพราะท่าทางของเจนนี่ออกอาการเขินนักว่ายน้ำหนุ่มเป็นพิเศษในขณะถ่ายรูปคู่ โอ้ยใครจะไม่ออกอาการกันบ้างล่ะครับ ดูกล้ามพี่เขาแน่นซะขนาดนั้น อย่างไรก็ตาม ทั้งคู่ยังไม่เคยพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ตอนนี้สื่อตีข่าวไปทั่วโลกแล้วจ้า ประเด็นของโรเซ่ว่าด้วยเรื่องชุดที่เธอใส่ในการแสดงบนเวที คือแฟนๆ หลายคนบ่นกันใน Twitter ว่า ชุดของโรเซ่คือเอี่ยงวะ หลายคนแอบกระซิบว่าทำไมชุดของโรเซ่ดูเรียบเหมือนไปเดินห้าง ชุดของโรเซ่ธรรมดาเกิน เกินกว่าที่จะใส่แสดงบนเวที CONCERT นะ จนแฟนๆ ของโรเซ่บ่นกันหนาหูมากว่าทาง YG เขา styling ให้โรเซ่ไม่เต็มที่หรือเปล่า เพราะดูจากการแต่งกายของเธอบนเวที มันดู drop กว่าทั้ง 3 สาว ทั้งที่โรเซ่เองก็เป็น GBA ของแบรนด์แฟชั่นระดับโลกนะ และเคยผ่านงานแฟชั่นใหญ่ ๆ มาหลายครั้ง แต่ทำไมลุคใน CONCERT ไม่ปังเท่าที่ควร และตอน CONCERT ที่โกยางมีคนดังมาดู BLACKPINK กันแน่นโซน VIP แบบว่าโซนคนสวยคนหล่อระดับจักรวาลเลย แต่พอแฟนๆ ไล่ดูว่าสาวๆ ชวนคนดังคนไหนมาบ้าง ก็กลับเจอแต่โมเมนต์น่ารักน่ารักจากลิซ่า เจนนี่ จีซูกันเพียบ ส่วนโรเซ่เงียบกริบ แฟนบางคนเลยอดสงสัยไม่ได้ว่า YG เขาจัดให้โรเซ่อยู่low profile เกินไปป่ะ คือเงียบเกิน ไม่ให้งบชวนศิลปินคนอื่นมาดูอะไรแบบนี้ สรุปคือโรเซ่ไม่ค่อยมีโมเมนต์กับแขก VIP หรือคนดังที่มาดู CONCERT เลย แต่ก็มีประเด็นที่ชาวเน็ตหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เสียงร้องสดของโรเซ่คือที่สุด ทั้งพลังเสียงความนิ่งและอารมณ์ที่ถ่ายทอดในเพลง โดนใจเต็มๆ โดยเฉพาะตอนร้องโซโล่ของเธอ คืออารมณ์แบบ inner มาเต็ม จนหลายคนชมว่าโรเซ่เป็นตัวแทนของศิลปินที่ใช้หัวใจร้องเพลง สำหรับประเด็นที่เกิดขึ้นกับจีซู คือถูกมองว่าเงียบไปในโชว์รวม บางช่วงที่member คนอื่นมีการเล่นกับแฟนคลับบ่อยๆ มีแฟนบางกลุ่มรู้สึกว่าจีซูออกจะนิ่งๆ เหมือนเครื่องติดช้า แฟนๆ บางคนบ่นว่า เธอโดนลดบทบาทบนเวที เนื่องจากกระแสโซโล่เดี่ยวของเธอไม่ปังเท่าที่ควร แต่ในด้านของกระแสในโซเชียลมีเดียจีซูถูกพูดถึงจากสื่อไม่น้อยเลยนะครับ เนื่องจากเธอคือ member ที่สามารถตกคนดังเบอร์ใหญ่ของวงการบันเทิงเกาหลี ให้ร่วมชม CONCERT ครั้งนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็น J-Hope BTS หรือนักแสดงซุปตาร์อย่างลีมินโฮ และยังมีทัพนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Snowdrop เรียกได้ว่าจีซูคือไอดอลที่มีความใกล้ชิดกับคนในวงการซีรีส์เกาหลีมากเลยครับ ต่อมาประเด็นนี้ก็ถูกพูดถึงไม่น้อยเช่นกัน เกี่ยวกับค่าย YG ครับ ค่ายดราม่าที่นั่ง No View Zone N3 Section ผู้ชมหลายพันคนไม่สามารถมองเห็นเวทีเลย ทั้งที่จ่ายเงินเต็มราคา เสียงวิจารณ์ถึงความจำเจใน setlist YG โดนถล่มเละเรื่องการจัด setlist ใน CONCERT ที่เหมือนกับครั้งก่อนๆ และถูกแฟนๆ บ่นว่าจะเอาแต่เงินโดยรีบปล่อยทัวร์ของ BLACKPINK ออกมาทั้งที่ไม่มีอะไรพร้อมสักอย่าง อีกประเด็นหนึ่งที่กลายเป็นกระแสเช่นเดียวกัน นั่นคือที่ CONCERT BLACKPINK Deadline ในขณะที่คนดูทั้งฮอลล์กำลังอินกับความยิ่งใหญ่ของโชว์ แต่ตัดภาพไปที่โซน VIP แชะ กล้องส่องไปเห็นป๋าหยาง YG นั่งอยู่ และแฟนๆ ก็ตาไวมาก มีคนสังเกตว่า เอ๊ะป๋าหยางน้ำตาซึมในขณะดูการแสดง CONCERT ของสาวๆ เรื่องนี้คือกระแสค่อนข้างแรง แต่ละความคิดเห็นในโซเชียลเนี่ย อารมณ์คือแบบว่าป๋าซึ้ง หรือป๋าคิดว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่จะหาเงินจาก BLACKPINK บางคนก็บอกว่าอันนี้คือน้ำตาแห่งทุนจดทะเบียน หรือน้ำตาเมื่อเห็นเงินในบัญชีค่าย ในขณะที่ชาวเน็ตบางคนบอกแบบขำขันว่าป๋าอาจจะเห็นลิซ่าตำส้มตำจนมะละกอขาดตลาดก็เลยร้องไห้พะโธ่มันเกี่ยวอะไรกับลิซ่าตำส้มตำแต่ที่แน่ๆช็อตนี้ที่ป๋าน้ำตาแตกกลายเป็นไวรัลทันทีแบบไม่ต้องมีฟิลเตอร์ และนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เป็นกระแสในโซเชียลมีเดียและมีการพูดถึงใน CONCERT BLACKPINK Deadline ของสาวๆ ที่โกยางประเทศเกาหลีใต้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ ไปแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ขอบคุณครับ